คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับ เราก็อยู่อาแปะนะครับลูกรักของเราอีกแล้วนะครับทุกคนนะทั้งลูกรักลูกนรกลูกอะไรก็แล้วแต่นะครับทุกคนนะขอให้มันแตกเราก็จะเป็นลูกรักนะครับหากไม่แตกมันก็จะเป็นลูกนรกนะครับทุกคนนะก็นะเดี๋ยวมา ลุยนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะทุกคนไม่เสียเวลานะครับพูดเยอะไม่ได้นะครับเจ็บคอ ไป400เหมือนเดิมนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมา เปิดนะหมุนไปเลยครับออโต้ นะครับ พันรอบไปเลยไป <laughs> โทโบนะครับ ไม่หรอกจริงผมเปิดตัวพันรอบอย่างเงี้ยไม่จริงบางทีอาจจะเล่นไม่ถึงนะคนนะดูสถานการณ์นะครับ ก็ อาจจะไปให้มันถึงสัก100,000นะครับทุกคนนะแล้วเราค่อยถอนออกนะครับ โอ้โหแปะนอนมาเฮ้ย เอาหน่อยดิเฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ย ดูกันยาวๆครับทุกคนนะ ปุ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเงียบโอ้โห scatter ไปไหนหมดวะเฮ้ย เอาแล้วทุกคนเอาแล้ว scatter หายว่ะ scatter หายว่ะ3ตัวเฮ้ยไม่มาสัก4ว่ะ เฮ้ยปลาทอง ปลาทองโอ้ยปลาทอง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  ไม่ลงว่ะทุกคน ขอเข้าฟรีสักรอบนะฮะคนนะก็ยังดีนะครับ คือก่อนหน้านี้คนนะเราเล่นนะแต่เราก็ไม่ได้กด หมุนเลยนะถามว่าเข้ารอบนี้ผมอาจจะกดหมุนก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนโอ้โหกบทองว่ะ 6,000 นะก็ นะครับอย่างที่บอกไปนะครับผมก็มี สูตรนะครับนะก็คือสูตรเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับทุกคนสูตรเปอร์เซ็นต์ก็คือสูตร เราดูอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็แล้วกันนะเดี๋ยวไม่เห็นภาพนะครับนะนี่เลย 0% นะครับทุกคนก็คือ มันบอกอัตราเปอร์เซ็นต์ของเกมในแต่ละเกมที่เราจะเล่นนะครับทุกคนนะก็ เอาไว้เป็นการตัดสินใจให้กับเรานะคนว่าเราอยากจะเล่นหรือไม่น่าเล่นนะครับทุกคนนะ นะครับก็เหมือนกันนะครับกลุ่มวัฒนธรรมก็คือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวพูดเยอะแล้วเดี๋ยวไปดูของเรา ตอนนี้มันไหลถึงเท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้โหไหลอย่างเดียวเลยนะครับ ไหลคือไหลนะไม่ใช่เข้านะคือมันไหลแบบไม่เหลือตอนนี้ ขาดทุนแล้ว แต่ก็อย่างที่บอกไปนะ 0% นะครับก็สอบถามเพิ่มเติมนะครับก็ลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะทุกคนนะ ทักมาพูดคุยกันก่อนได้นะผมให้คำปรึกษาได้นะครับ ปั๊บปรุบปริบ ปรุบเงียบกริบเงียบกริบครับตัวนี้ทุกคนเงียบกริบ scatter หายไปไหนหมดถามก่อน หาว่าเข้าไม่รู้อะผมอยากจะ กดหมุนสัก12 12หรือว่า14 14ทุกคนนะ แต่ตอนนี้ขอให้มันเข้าก่อนนะ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย setting อะไรไม่รู้ครับทุกคนนะปล่อยมันไป โอ้ยปลาทอง เราหมดไป100หมุนแล้วนะครับที่เราเปิดไปทุกคนยังไม่มีท่าทีว่าจะเข้าเลย อะไร บาทัด มา เฮ้ยเต็มแผงว่ะ เฮ้ย ว่าเข้าเว้ยทุกอุ้ย5ตัวทุกคนเอาแล้ว เอาแล้วอ่ะ5ตัวว่ะ โอเคมา หมุนไหมสักนิดสักนิดนะทุกคนนะสักนิดนะ สัก12ทุกคนเฮ้ยโอ้โห ตกดำ โอ้โหไม่น่าเลย ไม่น่าเลยทุกคน โหเสียค่าโง่เลยวะ เคยทั้งที่ผมก็เคยพูดไปทุกคนนะ ว่าหาว่าเข้าฟรีสปินแบบ สูงๆเงี้ยเราไม่ควรซื้อนะ เราไม่ค่อยหมุนต่อนะแต่ผมอยากหมุนเมื่อกี้ อ่ะก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะทุกคนนะ เป็นไงอ่ะเข้าฟรี bet 400อยากจะไปหมุนนะครับ ตั้งใจว่าจะหมุนแค่12แล้วนะทุกคนนะตกดำ อนาถแท้นะครับทุกคนโอ้โหแปะนอนมาวะ โอ้ยโชคยังดีทุกคนนะที่แบบยังคมโบนอกให้อยู่นะ อ่ะหาว่าเข้าอีกรอบนึง แต่ผมอยากลองอ่ะทุกคนนะอยากลอง อยากหมุนสักนิดอ่ะแล้วก็ดูว่ามันจะแตกเท่าไหร่กันทุกคนนะแต่คือโอกาสมันก็ตกดำแต่ก็โอ้โอกาสเสียดายโคตรเยอะเลยนะครับตกดำ นี่ผมยังเสียดายอยู่เลยนะคนนะเสียค่าโง่ก็เรียกอะไรเสียค่าโง่ โง่เองทุกคนนะโทษใครไม่ได้เราคนเล่นนะ แปะนอนมาอีกแล้วครับเอ้ยทำไมแปะนอนมาเยอะจังวะ พอดีแล้วทุกคนนะ บ่นไปงั้นเนี่ยก็อยากให้มาบ่อยนะทุกคนนะ <laughs> อ่ะ ดูทรงจะเงียบนะทุกคนนะเอา สัก200หมุนให้หมดแล้วกันนะครับทุกคนนะตอนนี้หมดไป150หมุนแล้วนะครับ ตึบ ตึบ ตึบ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 โอ้โห ตึบ ตึบตึบไหมตึบตึบไหม <laughs> มา10จริงชับโอ้โห มาหน่อยเฮ้ย อีก45หมุนนะครับ เราเอาให้หมดเลยแล้วกันทุกคนนะยังไงเราก็มาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ โอ้โห2200 2220นะครับเลขสวย เอา600ไป ไป ขโมยนอก ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ เควะไม่ลง ปลาทอง โอ้โห28ไป เคสวยครับเป็น Y J ไหลไหม A ว่ะเฮ้ย Q 2,000นะครับ เอาดิ อีก22หมุนนะ ไป ไป ฟรีสปินสเก็ตเตอร์โอ้โห โอ้แปะนอนมาแต่หัว15หมุน13หมุน12หมุนครับ มันไปอย่างไวทุกคนนะ เข้าดีเข้าดีไม่เข้าเหรอ มาหน่อย โอ้โห เอาไงว่าไงแปะ อีกสักนิดดิแปะแปะแปะ โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้ no อ่ะสามหมุนอ่ะ ไปจัดไปสามหมุนอ่ะสองหมุนหนึ่งหมุนสุดท้ายครับทุกคนโอเคเราหยุดนะครับ สรุปนะครับทุกคน200กว่าหมุนเนี่ย200หมุนเนี่ยทุกคน200หมุนใช่ไหม เข้าฟรีนะครับแต่ผม เรียกเสียค่าโง่นะครับไปกดหมุนแล้วก็ตกดำเลยนะครับทุกคนนะก็โทษใครไม่ได้นะครับ <sighs> โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันแล้วกันนะครับทุกคนนะรอบนี้ก็ถือว่า ขาดทุนไปนะครับทุกคนนะเดี๋ยวไว้เจอรอบต่อไปนะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ